เฮ้ยโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงการหาเงินด้วยธุรกิจกัญชานั่นเองนะเพื่อนๆเป็นธุรกิจ weed นะครับผมของธุรกิจ MC นะที่มันมีการ buff มานะครับ buff มาเพราะว่ามีธุรกิจใหม่นั่นเองนะเพื่อนๆก็เป็นธุรกิจของกัญชาในรูปแบบใหม่นะครับอย่างแรกผมจะพามาดูก่อนเลยเกี่ยวกับธุรกิจกัญชาของ MC นะผมพามาดูนี้ก่อนนะครับอย่างแรกคือเพื่อนๆต้องมี clubhouse นะครับผมคล้ายๆกับธุรกิจเงินปลอมที่ผมอธิบายไปเลยนะอันนี้เพื่อนๆต้องมี clubhouse ก่อนคือที่ไหนก็ได้ไม่ได้เจาะจงนะครับไม่มี best location ของมันเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราจะเป็นคนที่ทำธุรกิจ MC เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่เรามาซื้อ location พวกนี้แต่ที่เราต้องมี clubhouse เพราะว่าเราต้องการที่จะเข้าไปใน clubhouse เพื่อซื้อกิจการอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราไม่มาที่ clubhouse เนี่ยเราจะไม่สามารถซื้อพวกธุรกิจเงินปลอมธุรกิจกัญชาธุรกิจพวกแบบเอกสารปลอมอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับคือเอาง่ายๆว่าเราต้องมี clubhouse เป็นตัวแบบเปิด MC นะครับผมแล้วก็เอาไว้ซื้อธุรกิจแค่นั้นนะครับผมนี่คือความจำเป็นของเขานั่นเองนะโอเคพอเรามาที่ clubhouse นะครับกดตัว E เพื่อนั่งไปเลยมันก็จะเปิด MC ให้อัตโนมัตินะครับ กด Enter เข้าไป ธุรกิจกัญชาอยู่ตรงนี้ครับผมคำว่า weed นะครับปกติเนี่ย location อ่ะมันจะมีสี่อันนะครับผมมันจะมี location ส่วนใหญ่คนเขาจะนิยมซื้อ location แพงกับ location ถูกนะครับเพราะว่าจริงๆมันคือ best location แล้วนะครับผมสำหรับผมนะผมคิดว่ามันคือ best location แล้วอันนี้ธุรกิจอ่ากัญชาเนี่ยอันที่แพงสุดนะครับผมอยู่แถวใจกลางเมืองนะใกล้ๆกับพวกโรงหนังอะไรแบบนี้นะครับก็กดคลิกดูแล้วก็ไปดูที่นั่นได้เองเลยนะแล้วกด location ไปแล้วก็กด view map นะครับแล้วก็ติ๊กตามเขาเลยนะครับผมแล้วก็ติ๊กตามเขาไปเลยนะเออเราก็ตามเขาไปดูได้นะครับ location อื่นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมสอง location นี้อีกอันนึงที่ผมแนะก็คือ location ที่ถูกนะครับ location ถูกเนี่ยอยู่ประมาณใจกลาง map นะครับอยู่ขวาขวาหน่อยถ้าเรานับจากข้างล่างมันคือมันอยู่ฝั่งขวานะครับ location เนี้ยเอ่อเป็น location ที่ผมคิดว่าดีที่สุดอันนี้ซื้อสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับเพราะว่ามันขึ้นทางใหญ่เลยมันสามารถแบบไปส่งของได้เลยมันดีคล้ายๆกับ location แพงเลยถ้ามันดีพอกันผมมองว่าแล้วทำไมผมต้องซื้ออันที่แพงกว่านะครับผมก็ซื้ออันที่ถูกกว่านะแค่นั้นเองนะครับเออผมก็ซื้อมานะครับแล้วตอนนี้สต็อกก็เต็มแล้วนะครับหลักๆคือพอเราซื้อกิจการมาแล้วเนี่ยไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ธุรกิจกัญชากันดีกว่าครับอ่าในระหว่างที่เราเดินทางไปนะครับผมผมจะอธิบายว่าธุรกิจกัญชาเนี่ยแตกต่างยังไงกับอีกสี่อันนะครับผมเอกสารปลอมเงินปลอมแล้วก็อ่ายาบ้านะครับแล้วก็โคเคนนะมันแตกต่างตรงที่ pattern มันอะคล้ายๆกันแต่ว่ากัญชาเนี่ยจะมีความแตกต่างตรงที่สมมุติว่าถ้าเราสุ่มได้รถพ่วงเนี่ยรถพ่วงเนี่ยจะมีสองแบบนะครับผมก็คือรถพ่วงธรรมดากับรถพ่วงที่มีคนนั่งไปด้วยถ้ามีคนที่นั่งไปด้วยเนี่ยมันคือจะทำให้เราเมานะครับอันเนี้ยกัญชามันจะทำให้เราส่งยากเลยนะเพราะว่ามันจะมันจะสูบกัญชานั่งข้างๆเรานะครับผมมันทำให้เราเมานะแล้วรถมันก็จะเมาอย่างนั้นไปตลอดเวลานะครับจนกว่าเราจะส่งเสร็จนะไม่มีวันหายนะเพื่อนๆเออไม่มีวันหายนะครับเราต้องฝืนส่งไปจนกว่าจะเสร็จนะครับอันนี้ค่อนข้างจะลำบากสำหรับมือใหม่นะผมว่ามือใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเล่นลำบากอยู่นะครับ อ่ะขี่แป๊บๆผมก็ใกล้จะถึงธุรกิจการเลยนะครับแล้วก็กัญชาเนี่ยเป็นธุรกิจที่เงินเต็มค่อนข้างไวนะครับผมไวกว่าเงินปลอมนิดหน่อยนะครับไวกว่าไวกว่าเงินปลอมอีกแต่ว่าได้เงินเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะเพราะว่าเต็มค่อนข้างไวแล้วเวลาที่เราซื้อ supply เนี่ย supply มันก็จะเต็มไวนะเพื่อนๆคือแบบมันประหยัดค่า supply อ่ะปกติเราเคยอาจสมมติว่าเงินปลอมผมบอกว่าประมาณสองหลอดครึ่งเออ ซื้อไปสักประมาณ สอง รอบครึ่งหรือ สาม รอบใช่ไหมกว่าจะเต็มหลอดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ใช้ประมาณสัก สอง รอบน่าจะเต็มเลยนะครับผมสองรอบประมาณ สอง รอบนิดๆอ่ะเต็มเลยนะครับแป๊บเดียวมันเต็มจริงๆนะกัญชาเนี่ยมันเต็มไวมากนะครับยิ่งตอนคูณสามเนี่ยผมเคยทำให้ดูแล้วก็หาเงินโคตรไวเลยนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่ได้คูณนะเพื่อนๆมันบวกแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆน่ะต้องมีธุรกิจกัญชานะครับผมที่เป็นธุรกิจอันใหม่นะนี่ธุรกิจอันนี้นะครับผม Smoke on the Water นั่นเองนะเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนๆต้องมีธุรกิจนี้นะครับผมสามารถไปซื้อได้ที่ในนี่เลยครับเพื่อนๆตอนแรกเพื่อนๆต้องมีธุรกิจล้างรถก่อนนะนี่คือข้อเสียของธุรกิจกัญชานะครับที่ผมแนะนำหลังหลังจากไอ้ธุรกิจเงินปลอมนะครับเพราะว่าเพื่อนๆต้องมีธุรกิจล้างรถก่อนนะครับเพื่อเพื่อไปปลดล็อกไงต้องไปปลดล็อกมันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะปลดล็อกอันนี้ให้ซื้อนะครับผมอ่า Smoke on the Water นะไอ้เฮลิคอปเตอร์ทัวร์ปล่อยไว้ก่อนนะครับผมยังไม่พูดถึงนะพูดถึงอันนี้ก่อนนะครับถ้าใครอยากที่จะทำธุรกิจกัญชานะอันเนี้ยมันจะถ้าเพื่อนๆมีธุรกิจใหม่เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถขายกัญชาใน MC เนี่ยได้มากขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับอันเนี้ยมันไม่ได้คูณนะปกติเนี่ยกัญชาจะได้อยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น มันถ้าผมจำไม่ผิดนะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะเพื่อนๆเออผมคิดว่าประมาณนี้นะครับอันนี้บวกมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับประมาณหลักแสนเลยแสนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะค่อนข้างจะใช้ได้นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปกดขายกันครับแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ โอเค แบบนี้นะครับผมผมได้เรือนะครับ ก็ไม่ได้แย่นะครับเรือเนี่ยส่วนใหญ่มันมีโบนัสด้วยนั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าเวลาได้จุดเนี่ยจุดก็ค่อนข้างจะไกลหน่อยนะครับแนะนำว่าจะเป็นพวก เอฟ หนึ่งหกศูนย์ Raiju นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะ เอฟ หนึ่งหกศูนย์ Raiju Sparrow Mark ทู อะไรก็ได้นะครับผมเอออะไรก็ได้ที่เร็วๆนะครับผมหรือว่าเป็นเหมือนผมนะฮะกูโชแดกนะครับหรือว่ารถเอ่อเฮาซิชัวต่างๆนะครับมันก็ช่วยได้เยอะนะเออแต่ว่า ไอ้พวก Mark ทู เนี่ยถ้าในระยะไกลมากอะผมว่ามันช้าไปนิดไงผมอาจจะมองไปถึงที่ว่า เอฟ หนึ่งหกศูนย์ Raiju อย่างเงี้ยเครื่องบินที่เร็วสุดในเกมเงี้ยผมว่ามันอาจจะ work กว่าหรือเปล่านะครับผมถ้าใครมีงบนะใครมีงบนะครับก็แนะนำนะหรือว่าใครมีอยู่แล้วก็ดีไปนะครับแบบไม่ต้องไปซื้อใหม่ ใช้พยายามใช้พยายามใช้ของที่มีไปก่อนก็ได้นะครับเออแบบประหยัดประหยัดเงินไปก่อนนะครับเพราะว่าโอ้โหเครื่องบินลำหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกๆนะหลายหลายล้านอยู่นะครับราคาอย่างกับว่าแบบแพงกว่าซุปเปอร์คาร์นะไม่แปลกนะครับเครื่องบินแพงกว่านะครับ หรือไม่กับ Sparrow ก็ได้นะ Sparrow ในระยะยาวเนี่ยมันมันขับได้ค่อนข้างไวนะครับเออหรือว่าเป็นมอไซค์เหมือนผมก็ได้ผมใช้ฮาคุโชแดกอัพเฮาส์ยูเวิร์กเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับแต่ถ้าใครที่เล่นภาค Legacy อ่ะน่าจะไม่ได้อ่าอภิสิทธิ์แบบนี้นะครับผมเออฮาคุโชแดกใน Legacy น่าจะไม่แรงเท่ากับภาค Enhanced นะการส่งของกัญชาเนี่ยก็คล้ายๆเงินปลอมแบบที่ผมอธิบายเลยมีเรือมีรถนะครับผมมีรถขยะนะครับแล้วก็เอ่อมีมอเตอร์ไซค์นะแล้วก็เอ่อมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วก็ไอ้รถแต่ว่าอันนี้จะมีแตกต่างนิดนึงตรงที่ไอ้รถเอ่อรถพ่วงอ่ะอันนี้รถพ่วงมันจะมีสองแบบก็คือรถพ่วงธรรมดาอย่างที่ผมอธิบายไปต้นคลิปนะคือรถพ่วงธรรมดากับรถพ่วงที่มีคนนั่งดูดกัญชาข้างๆเรานะครับอันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับถ้าเราได้รถพ่วงแบบนั่งคนเดียวก็ดีไปอันนั้นนั่งส่งสบายนะครับประมาณห้านาทีถึงเจ็ดนาทีน่าจะเสร็จนะครับผมเอออันนั้นง่ายๆเลยนะแต่ว่าถ้าได้เรือเนี่ยผมคิดว่ามีสักสิบนาทีได้นะครับสิบนาทีบวกๆนะ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้นานเกินไปนะเทียบกับเงินสี่แสนที่เราจะได้นะครับไม่นานนะครับเพราะว่าเราแค่ซื้อ supply อะเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้แบบว่าไอ้เขาเรียกอะไรต้องไม่นั่งขโมย supply หรือว่าไม่ต้องนั่งเล่นภารกิจเขาเลยแค่แบบรอเวลาแล้วมาส่งแค่นั้นเองนะครับแต่ข้อเสียของธุรกิจ MC อย่างที่ผมบอกนะห้ามเปิด MC ทิ้งไว้เด็ดขาดเด็ดขาดนะครับไม่มีข้อแม้นะเพื่อนๆคือเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงมากๆนะครับยิ่งมันเต็มแบบหลอดอย่างเงี้ยคือ security guard ก็ไม่แทบไม่ช่วยอะไรเลยผมบอกเลยนะครับแทบไม่ช่วยอะไรเลยครับ แอล เจ ที นี่โทรมาง่ายๆเลยนะครับ ไปปึ๊บ โอเค มาที่เรือลำแรกนะครับนี่เห็นไหมครับจะมี Delivery Bonus นั่นเองนะเพื่อนๆเออแต่ว่ามันจะหักเรื่อยๆนะครับยิ่งเราส่งเวลาเห็นไหมครับมันจะมี checkpoint time อันที่สี่นะครับผมยิ่งเราส่งไม่ทันในแต่ละเรือเนี่ยมันก็จะมีการหักเงินออกไปนะครับมันไม่ได้หักไปทั้งหมดนะครับประจำมันจะหักประมาณรอบละสามร้อยประมาณเนี้ยเพื่อนๆ แล้วก็เวลาเราส่งนะเพื่อนๆอย่าข้าม checkpoint นะครับถ้าใครที่ต้องอ่าส่งเรือนะครับผมหรือว่าเราได้เรือเนี่ยอย่าข้าม checkpoint นะครับพยายามตาม checkpoint ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมี checkpoint ที่ไล่ไทม์ไลน์ให้อยู่แล้วนะครับแล้วเวลาเราเราเรามาถึงจุดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกดอะไรเลยนะครับแค่เราเข้า checkpoint ก็คือได้เลยนะเพื่อนๆเออมันไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับแค่เราขับเรือเข้าไปใน checkpoint แค่นั้นเองนะ แล้วก็ต้องระวังโขดหินครับอย่าพยายามขับใกล้ฝั่งมากเกินมันก็อันตรายนะครับทำให้เรือดับได้นะแต่ว่าถ้าลองจากรถพ่วงเนี่ยปกติผมให้เรือนะเรือกับมอเตอร์ไซค์นะครับผมเป็นของที่ส่งค่อนข้างจะง่ายนะครับผมไม่เสียเวลามากนะครับลองลงมาผมถึงจะให้ฮอนะผมว่าความสบายนะครับแล้วก็บวกกับว่ามาได้โบนัสด้วยไงผมคิดว่าเรือมันเป็นอันที่ไม่แย่นะครับหลายๆคนไม่ค่อยชอบนะแต่จริงๆผมว่ามันไม่แย่นะผมว่ามันส่งค่อนข้างง่ายคือแบบทันค่อนข้างจะทันเวลาอยู่แล้วด้วยนะครับเวลาก็ให้มาต้องสี่สิบห้านาทีแต่ว่าคนที่ส่งคนเดียวนะถ้าใครที่เอาเพื่อนมาส่งด้วยตั้งแต่สองคนขึ้นไปถึงสี่คนเนี่ยก็เวลาก็จะหายไปด้วยนะเพื่อนๆเออถ้าสมมติว่าใครเอาเพื่อนมาช่วยเนี่ยก็จะเวลาก็จะหายไปนะครับกลับไปเป็นสามสิบนาทีนะแต่ว่าต่อให้เราถ้าเรามีเพื่อนช่วยเนี่ยมันไวกว่าอยู่แล้วนะครับไม่ไม่ต้องกลัวครับสามสิบนาทีก็ทันอยู่แล้วนะ ของ MC เนี่ยมันไม่เหมือนกับบังเกอร์นะครับผมที่บางทีแบบได้ไอ้รถ buggy อ่ะโอ้โหอันนั้นน่ะต้องรีจริงๆครับถ้าส่งคนเดียวหรือส่งสองคนเนี่ยไม่มีทางทันเลยนะครับผมคือต้องรีอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นแบบ MC อย่างเงี้ยคือได้อะไรก็ทันส่งคนเดียวส่งกับเพื่อนก็ทันทั้งนั้นแต่ข้อเสียคือแค่อย่างที่ผมบอกนะครับคือมันโอ้โหมันซดเวลามากนะครับถ้าเราบางทีเราได้ของไม่ดีเงี้ยในรถขยะอย่างเงี้ยมันก็ซดเวลาเราอยู่นะ ถามว่าส่งทันไหมส่งทันนะครับแต่ว่าโคตรซดเวลาผมบอกเลยนะครับมันซดเวลามากๆโอเคครับผมส่งจุดที่ห้าไปเรียบร้อยนะครับผมใช้เวลาไปประมาณเฉลี่ยเรือละห้านาทีเองนะครับประมาณเฉลี่ยนะเพราะว่าตอนเมื่อกี้ผมขับมาก็ประมาณ สองสาม นาทีแล้วจากที่ขับฮาคุโชแดกมาจุดเรือนั่นเองนะเพื่อน เอออันนี้ถือว่าค่อนข้างจะไวนะครับเผื่อไม่ถึงด้วยนะเผื่อไม่ถึงห้านาทีหรอกนะอาจจะรอสักสี่นาทีได้อยู่ อ่ะเราก็เรียกสเปโร่หรือว่าเรียกรถใกล้ๆมานะครับผมเพื่อเอาเรือมาเทียบฝั่งได้เลยนะครับเรือนี่ทิ้งไปได้เลยนะไม่จำเป็นละ โอเคผมมาถึงเรือลำที่สองแล้วนะครับผมใช้เวลาเมื่อกี้ขับสเปโร่มาประมาณนาทีหนึ่งนะครับผมนาทีนิดๆนะ ก็ไปกลับโอ้โหสามรอบก็สักประมาณสามนาทีนิดๆแล้วกันนะเพื่อนๆเออเกือบเกือบสี่นาทีนะครับผมถ้าเรานับทั้งสามเรือเลยนะ เราก็จะบวกเวลาเข้าไปนะครับเพื่อคำนวณดู อ่ารอบนี้ผมไม่ทันเวลานะครับผมก็โดนหักไปสามร้อยเห็นไหมครับเพราะว่าแม่งคลื่นแม่งแรงครับอยู่ๆฝนก็ตกนะฮะทำให้แบบว่าคลื่นมันแรงนะครับผมแล้วก็เรือมันจะขับลำบากขึ้นนะครับ แล้วก็เจอคลื่นมาแบบมาบังทำให้โอ้โหทำให้เรือเราแม่งแบบว่าวิ่งแบบไม่ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โอเคครับผมส่งเสร็จไปเรียบร้อยครับได้เงินมาสี่แสนสี่นั่นเองนะครับผม อ่าก็ค่อนข้างจะไม่ยากมากนะครับโอเคครับเพื่อนๆภารกิจก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็ค่อนข้างจะไม่ยากมากนะเพื่อนสำหรับธุรกิจ MC นะครับแต่หลักๆแค่รอเวลานะครับแล้วก็ก็ทำอย่างอื่นรอก็ได้นะครับทำอย่างอื่นรอจนกว่าเขาจะไอ แบบเต็มหลอดนะครับแล้วค่อยกลับมาขายก็ได้หรือว่าเราจะไปเรียกคนอื่นมาช่วยก็ได้นะครับแต่ว่ามันเต็มหลอดค่อนข้างไวนะผมแนะนำว่าให้ลองส่งคนเดียวก่อนก็ได้ครับถ้ามันลำบากมากเราค่อยลงไปเรียกคนอื่นนะถ้าสมมุติว่ามันได้รถที่แบบเราไม่ไหวจริงๆหรือว่ารถมันใกล้จะตกน้ำหรือว่าเฮ้ยมันจะไม่ทันเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าให้กด reserve นะครับ reserve เนี่ยของเราจะหายไปนิดนึงนะครับผมประมาณอาจจะสักสองสามหมื่นสี่หมื่นนะครับแต่ว่าดีกว่ามันหายไปทั้งหมดนะครับให้กด reserve เลยกด Find New Section เป็น Invite เป็น Serve Friend เป็น Serve Crew แล้วแต่เรานะครับผมคือได้หมดเลยนะฮะแต่ว่าดีกว่าของหายจำไว้แค่นี้ก็พอนะครับผมถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็เรียกคนอื่นมาช่วยนะครับหรือไม่ก็ reserve ไปนะครับจนกว่าเราจะส่งไหวนะฮะเอาแค่นั้นพอนะครับเออ ก็ถามว่าทำเงินดีไหมผมบอกเลยว่าก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับผมบอกอย่างนี้แล้วกันว่าค่อนข้างใช้ได้ก็ประมาณแบบคล้ายๆเงินปลอมนี่แหละนะแต่เงินปลอมอาจจะดูดีกว่าตรงที่เราอาจจะลงทุนน้อยกว่าไงเพราะว่าเงินปลอมอะขอแค่มีธุรกิจล้างรถแต่ว่าอันเนี้ยคือต้องต่อยอดไปเป็นแบบมีล้างรถเสร็จปุ๊บก็ต้องมีธุรกิจกัญชานะครับก็อาจจะต้องใช้ทุนที่มันสูงกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าหลอดเนี่ยมันเต็มไวกว่าธุรกิจเงินปลอมแน่นอนนะครับเพราะว่าธุรกิจมันมาก่อนนะก็จะได้เงินน้อยกว่าเงินปลอมประมาณสักสี่ห้าหมื่นนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าอยากที่จะเลือกทำอันไหนหรือว่าเลือกทำทั้งคู่ก็ได้นะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่บัฟมาใหม่ในช่วงหลังก็ค่อนข้างจะใช้ได้มั้งสำหรับผมนะดีกว่ามันเป็นแบบแค่ธุรกิจแบบ smoke on the water โง่ๆนะครับผมดีดีกว่าแบบมันเป็นแค่นั้นอะสำหรับผมนะอย่างน้อยๆมันจะเอามาบัฟกับธุรกิจอื่นดีกว่าเราซื้อมาแล้วมันวางอยู่เฉยๆนั้นเพื่อนเออผมคิดอย่างนั้นนะนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย